มีพี่น้องนะครับสอบถามว่าไอ้สามหาชนกเนี่ยไปไล่แข็ง2ยกครั้งแรกมาเนี่ยเจ็บมากไหมนะครับเจ็บประมาณนี้นะครับเจ็บไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนี่ไล่แข็งนับต่อนะครับก็ครั้งนี้ก็ให้คือมีตัวดูมีตัวจะดูแล้วนะครับมีตัวจะดูแล้วก็ฝากพี่ๆน้องๆติดตามเจ้าสามหาชนกไว้ด้วยนะครับไล่แข็งครั้งแรก2ยกนะครับสภาพวันนั้นมันแค่ 60% เองนะครับสภาพวันนั้นคือมันเลี้ยงเกิน21วันนะครับคือถ้าพี่น้องติดตามผมก็จะทราบว่าไอ้สามหาชนกเนี่ยเป็นไก่อ่อนผมเปิดหน้าแค่ครั้งเดียวจากนั้นผมก็เป้าอะไรต่างๆนี่แหละเป้านวมนะครับแล้วผมก็คือผมเลี้ยงไปติดมาจำนะครับผมเลี้ยงไปติดมาจำสนามมาตรฐาน2สนามเนาะก็มันไม่ได้คู่นะครับจากนั้นมันเกิน21มันมานานพอสมควรเลยแหละนะครับเกือบจะ30วันนะครับก็เลยได้ไปฉะหน้านะครับคือไก่เนาะถ้าเราเปิดหน้าเสร็จนะครับเราต้องเลี้ยงภายใน21วันนะครับไม่งั้นเราก็ต้องฉะหน้าออกใหม่ถ้ามันเกินเนาะก็ไม่งั้นเราต้องทำหน้าใหม่หมดนะครับ ไอ้สามหาชนกก็วันนั้นคือมันก็เลยช่วงพีคนะครับเลย21วันนะครับก็เลยไปถอนแข้งเฉยๆนะครับถอนแข้งก็เจอโรคอายุนะครับถ้าใครได้ดูคู่ต่อสู้มันเนาะเป็นตัวสีเขียวเนาะรุ่นพี่นะครับที่เพื่อนทำงานกับผมอยู่ข้างบ้านเจ้าของไก่ไอตัวสีเขียวเนี่ยนะครับเขาบอกว่าไอตัวเขียวน่ะมันเตะมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับมันเตะมาไม่รู้เท่าไหร่คือเขาเห็นจนมันโอ้มันเป็นไก่แข็งมากนะครับ เดือยาวอะไรทุกอย่างนะครับคือเราก็แบกทุกอย่างเลยนะครับก็ถือว่าผ่านมาได้นะครับถ้าสภาพอยู่ในคอร์ส21วันของผมเนาะก็ผมก็มองว่าก็น่าจะกินอันเดียวอยู่นะครับก็แต่มันเกินมานานนะครับไก่มันก็เลยช่วงพีคมันเนาะก็สามารถชนกนะครับตอนนี้ก็มีตัวจะดูอีกแล้วนะครับมีตัวจะดูก็ผมแจ้งคือเดี๋ยวจะไล่แข็งนะครับเดี๋ยวจะไล่แข็ง ชมรมไล่แข็งชมรมอีกสักไฟนะครับสัก2ยกเนาะก่อนจะไปสนามมาตรฐานก็ก่อนหน้านี้เลี้ยงไว้สนามมาตรฐานเราไป2สนามมันไม่ได้คู่เนาะมันอ่อนเกินของเราเราก็ต้องเรื่องมากหน่อยใช่ไหมล่ะ บางท่านนะครับสอบถามว่าไอ้สามหาชนกเนี่ยทำลูกแบ่งไหมคือผมเลี้ยงชนก่อนเนาะไก่มันยังแบบไก่มันยัง <laughs> ไก่มันเพิ่งไล่แข็ง2ยกแค่ครั้งเดียวเนาะสำหรับชั่วโมงบินเนาะถือว่าอ่อนมาก เดี๋ยวทำลูกแบ่งอย่างแน่นอนนะครับในอนาคตนะครับสามหาชนกนะครับมันไม่ใช่ไก่รอยใหญ่เรียกว่าไก่รอยเล็กก็ได้นะครับ แต่มันก็พอมีรอยชนถ้าทำลูกแบ่งนะครับเดี๋ยวผมเอาแม่กระดูกโครงสร้างดีๆแม่ใหญ่ๆมาพัฒนานะครับคือหยิบจับมาใส่แค่ไม่กี่แม่เองหรอกนะครับก็ทำเพื่อไว้ใช้งานครับพี่น้องสนใจก็แบ่งครับแต่ถามว่าแข้งเขานะผมทำอย่างแน่นอนนะครับผมตีลูกอย่างแน่นอนครับคือ ถ้าพี่น้องติดตามผมเนาะก็จะรู้ว่ามันมีไก่ตัวหนึ่งนะครับมันเสียไป3ปีที่แล้วเนาะคือว่าชื่อว่าเจ้าสาพลังชัยนะครับคู่เกิดในสาพลังชัยที่ผมไปฝากผสมเจ้าพยัคฆ์เล็กอ่ะที่พี่ขาวคนให้ผมฝากผสมฟรีเนาะก็นั่นแหละไอ้คู่เกิดไอ้สาพลังชัยนะครับ สาพลังชัยจากไปเมื่อ3ปีที่แล้วมันเป็นไก่ที่แข้งลึกที่สุดที่ผมเคยมีมาเนาะแล้วผมก็เคย พูดว่าตั้งแต่ไอ้สาพลังชัยจากไปเนี่ยยังไม่มีตัวไหนแข้งตัวไหนมาแทนได้เลยนะครับจนมาเจอไอ้สามหาชนกนี่แหละนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไก่อยู่ในเกรดแข้งแบบ คือถ้าอยู่สูงใหญ่นะครับผมไม่รู้นะ ใครจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่เนาะก็แต่ส่วนตัวผมมองว่าไอ้ไก่ตัวนี้นะครับ คือมันก็สู้ได้ทุกหลักครับสู้ได้ทุกหลักนะครับก็ ส่วนตัวเนาะก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็ไฟต์นี้นะครับ ก็น่าจะพร้อมวันที่ 16 นะครับ น่าจะพร้อมวันที่ 16 นะเดี๋ยวได้เห็นสภาพมันดีๆแน่นอนนะครับถ้าใครได้ดูคลิปล่าสุดที่ผ่านมาเนาะก็สภาพแค่ 60%เนาะมันเกินคอร์สนะครับเกินช่วงพีคมันเนาะประมาณนี้นะครับสวัสดีครับฝากติดตามเจ้าสามหาชนกไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไล่แข็งชมรมอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ2ยกอีกสักหนึ่งครั้งก็ลุยกันนะครับตอนนี้ผมก็ตั้งใจแบบลุยนะครับตั้งใจจะปั้นลุยให้ได้แบบสุดๆแล้วเท่าที่ชุมเล็กๆอย่างผมจะทำได้แล้วเนาะก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ